น้องหยกสวรรค์ส่งฉันมาเกิดเพื่อเป็นพญาอินทรีที่โบยบินค่ะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แบ่งปันข้อมูลข้อคิดนะคะ และก็เพิ่มพลังบวกนะคะ การที่เราจะขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเราต้องมีความมั่นใจที่เพียงพอ คือเราไม่มั่นใจเนี่ยที่จะทำอะไรสักอย่างนะข้อที่หนึ่งเลย เราอาจจะไม่กล้าทำสิ่งนั้นนะคะ ข้อที่สองเราอาจจะแบบ พอทำแล้วมันไม่มีความมั่นใจ มันก็จะเกิดการแบบเขาเรียกว่าติดขัดนะคะจะทำอะไรแล้วแต่มันก็ไม่ลื่นไหลถูกไหมคะทุกคนมันก็จะแบบดูขัดหูขัดตาสะดุดหกล้มไปหมดเลยนะทุกคนให้เราอะมั่นใจในตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนบอกเลยนะว่าทุกสิ่งอย่างที่หรือว่าจะเป็นเทคนิคไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนอะไรก็แล้วแต่นะ ที่น้องวันนี้เอามาแชร์นะคะ ก็สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะทุกคน นี่จะพยายามไม่ตะโกนนะ เพราะว่าจะต้องดูแลเสียงเรานิดนึงนะคะ เราต้องขึ้นมาไลฟ์ทุกวันนะ เราจะต้องใช้เสียงเยอะใช่ไหมคะทุกคนถ้าใครแบบว่าขึ้นมาไลฟ์แล้วอ่ะพยายามขึ้นมาไลฟ์ให้ได้ทุกวันนะทุกคนจะ10นาที20นาที30นาทีก็ถือว่าเราอ่ะไลฟ์แล้วนะทุกคน เพราะว่าถ้าเรามีปุ่มไลฟ์แล้วเราก็ต้องใช้เขานะ ไม่งั้น TikTok เขาก็จะจับค่าว่าเอ้าตกลงมีปุ่มไลฟ์ให้แต่ว่าเราไม่ขึ้นมาไลฟ์เนี้ย ตกลงจะเอาไหมปุ่มนี้นะก็อย่างที่น้องหยกพูดตลอดเวลาแหละคือเขามีปุ่มอะไรมาให้เราใช้นะเราก็ใช้ไปให้หมดทุกปุ่มนะคะ ทุกเส้นทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกนะมันก็จะมีอุปสรรคนู่นนี่นั่นมี เขาเรียกว่ามีนู่นนิดนี่หน่อยนะมาขวางความสำเร็จนะคะถ้ายิ่งเจออุปสรรคใหญ่ๆหรือปัญหาใหญ่ๆแล้วแปลว่าเราใกล้จะสำเร็จแล้วแบบสำเร็จแบบขั้นใหญ่ขั้นโต <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้นะแล้วก็ไม่ต้องไปแบบเขาเรียกว่าน้อยนะน้อย น้อยกับพวกอุปสรรคที่ผ่านเข้ามานะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นทางผ่านมันเป็นทางผ่านความสำเร็จของเราเลยถ้าใครยังไม่เจออุปสรรคนะแปลว่าเรายังเดินไปไม่ถึงเป้าหมายนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะอย่าเกรงกลัวกับอุปสรรคนะคะแล้วก็อย่าไปย่อท้อนะคะเมื่ออุปสรรคเข้ามาในชีวิตนะเราจัดไปรัวๆแล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ต้องอารมณ์ดีมีความสุขสนุกไม่เครียดนะทุกคนเพราะเครียดไม่ได้ช่วยเรานะทำให้เราแบบไม่มีความสุขในการทำอะไรสักอย่างนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดนะคะมีความสุขดีที่สุดหัวเราะเข้าไว้นะคะคนที่เขาแบบผู้ติดตามยังไม่ถึงพันเขาก็ลุ้นลุ้นลุ้นหุยเมื่อไหร่จะครบพันแบบฉันอยากขึ้นมาไลฟ์อะไรเงี้ยแต่เราอ่ะพอเรามีปุ่มไลฟ์แล้วทำไมเราไม่ไลฟ์ล่ะจ๊ะทุกคน
คนจะ สนับสนุนเราอุดหนุนเราก็จากการที่เราสร้างคอนเทนต์ดีๆแล้วคนรู้สึกว่าชื่นชอบในตัวเราเองมันถึงเกิดในเรื่องของการสร้างตัวตนขึ้นมาทุกวันนี้ค่ะเพราะว่าเราจะต้องขึ้นมาสร้างตัวตนนะทุกคนอย่ารอใครยังไม่ได้ขึ้นนะอย่ารอให้ถึง ใครยังไม่ได้เริ่มสร้างตัวตนนะอย่ารอให้ถึงปลายปีนะเพราะว่าการแข่งขันจะสูงมากนะคะ มันจะทำถามว่าทำได้ไหมมันก็ยังทำได้อยู่ แต่มันจะทำให้เราอะทำยากมากขึ้นนะทุกคนเรามีเวลานะ ตอนนี้มีเวลาอีก2 เดือนหน่อยๆนะคะ ก็ ขึ้นมาไลฟ์กันนะคะ ขึ้นมาไลฟ์กันนะคะ สร้างตัวตนแล้วก็อย่าลืมทำคลิปเนาะโพสต์นะ
สนับสนุนและให้กำลังใจน้องหยกช่วยกดกระดิ่ง แจ้งเตือน กดใจ กดปักหมุด กด repost และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ